ปวดเข่าไม่หายสักที งอเหยียดก็มีสะดุด อาจจะมีปัญหาที่ข้อสะบ้าไม่แข็งแรงก็ได้นะครับ จะเป็นยังไงและแก้ปัญหายังไง เดี๋ยววันนี้เรามาฟิตด้วยกันนะครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากับโปรเจกต์แห่งความหวัง เอ็ม ดี เอส Med Design ฟิตเนสกายภาพกระดูกและข้อเชียงใหม่ สำหรับผู้สูงอายุและผู้มีปัญหาสุขภาพ
สวัสดีครับ หมอเฟรมชวนฟิตนะครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อ วันนี้ครับมาในฐานะหมอข้อเข่านะครับ จะนำปัญหาหนึ่งที่ตรวจทุกวันเจอทุกวัน นั่นก็คือภาวะข้อสะบ้าของเราไม่แข็งแรง ส่งผลทำให้มีอาการเจ็บ อาการปวด รวมถึงการใช้งานข้อเข่าที่ติดขัดนะครับ ซึ่งพบได้ตั้งแต่คนอายุน้อยๆ ไปจนถึงผู้สูงอายุ และจำเป็นต้องรักษาหรือแก้ไขด้วยการออกกำลังกายนะครับ ปัญหานี้จะเป็นยังไง ต้องออกกำลังกายแบบไหน เดี๋ยววันนี้เรามาฟิตด้วยกันได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มออกกำลังกายนะครับ อยากให้ทุกท่านรู้จักกับข้อเข่าของเราสักเล็กน้อย ข้อเข่าของเรานะครับ จะมีข้อต่ออยู่ทั้งหมด สอง ข้อ ข้อแรกเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ก็คือข้อระหว่างกระดูกต้นขา และกระดูกหน้าแข้งที่เชื่อมต่อกันนะครับ หลายๆท่านที่มีภาวะเข่าเสื่อมก็มักจะมีปัญหาที่ข้อต่อนี้ แต่เรายังมีอีกหนึ่งข้อต่อนะครับ นั่นก็คือข้อสะบ้าของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็จะวางอยู่บนร่องของกระดูกหน้าแข้งตรงนี้ จะทำหน้าที่ในการเคลื่อนไหวระหว่างที่เรางอเหยียดเข่านะครับซึ่งหลาย ๆ ท่านมักจะมีภาวะของข้อสะบ้าหรือร่องสะบ้าที่มันอยู่ผิดแนวนะครับ ส่งผลทำให้เวลาที่เรางอหรือเหยียดก็จะมีอาการติดขัด รวมไปถึงอาการปวดเรื้อรังได้นะครับ เวลาที่เรางอเหยียด สำหรับใครที่มีปัญหาข้อสะบ้านะครับ เราลองสังเกตดูที่เข่าของเราก็ได้ เรามักจะปวดบริเวณด้านหน้าเข่าบริเวณนี้นะครับ อ่า แล้วเวลาเรางอหรือเหยียด อาจจะมีอาการติดติดขัดขัดหรือมีอาการเจ็บได้นะครับถ้าถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ผมจะสรุปง่ายๆอยู่ทั้งหมด สาม กลุ่ม กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้งานข้อเข่ามากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักวิ่ง กลุ่มที่มีการขึ้นลงบันไดเยอะๆ หรือกลุ่มที่มีการย่อการยองเยอะๆ ก็จะมีปัญหาได้ กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่มีลักษณะทางกายวิภาคที่ผิดปกติไปนะครับ อันนี้ก็จะเจอมากหน่อยในกลุ่มที่เป็นผู้หญิงนะครับ กลุ่มนี้เองก็มักจะมีอาการของเท้าแบน เข่าชิดเข้ามาทางด้านในนะครับ เป็นลักษณะเข่าชิงจะสังเกตเห็นว่าพอร่างกายหรือสรีระของเรามีลักษณะแบบนี้ ก็จะทำให้แนวแรงที่ส่งไปที่กระดูกลูกสะบ้าของเราผิดปกตินะครับ จะถูกดึงมาทางด้านนอกมากขึ้น นั่นก็จะมีปัญหาเวลาที่เรางอเหยียด ลูกสะบ้าก็จะไม่อยู่ในร่องนะครับ ก็จะทำให้สะบ้าตกร่อง แล้วก็มีปัญหาได้ในการใช้งาน และกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย หรือมีภาวะของกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงลงนะครับ ทั้งผู้สูงอายุ หรือคนที่นั่งทำงานนานๆ หรือคนที่ไม่ค่อยได้ฝึกบริหารนะครับ ก็จะมีกล้ามเนื้อก้นทางด้านข้าง กล้ามเนื้อหน้าขาที่อ่อนแรง และนี่ก็จะส่งผลคล้ายๆกับแบบที่สอง ในส่วนใหญ่ถ้าเจอในคนที่อายุน้อยๆ ก็มักจะมีปัญหาอาการปวดบริเวณหน้าเข่า รวมไปถึงมีการติดขัด รู้สึกว่ามีการล็อกที่บริเวณเข่าได้นะครับ แต่สำหรับผู้สูงอายุที่อายุเพิ่มมากขึ้น ใช้งานเข่ามานาน ก็อาจจะมีข้อสะบ้าที่เสื่อม ก็อาจจะมีอาการปวดที่บริเวณหน้าเข่างอเหยียดติดขัดขึ้นลงบันไดมีปัญหารวมไปถึงมีอาการบวมไปเป็นหายๆได้เหมือนกันนะครับดังนั้นอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อให้แข็งแรงและสมดุลส่งผลทำให้ข้อสะบ้าของเราก็จะมีความสมดุลและแข็งแรงไปด้วยปัญหาพวกนี้ก็จะลดลงหายไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับกล้ามเนื้อมัดแรกก็จะเป็นกล้ามเนื้อขาทางด้านหลังนะครับซึ่งมักจะตึงมากๆในคนที่มีปัญหานี้วิธีการนะครับก็คือนั่งตัวตรงหลังจากนั้นเหยียดขาขึ้นมาทางด้านหน้านะครับกระดกเท้าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับให้รู้สึกตึงหลังจากนั้นค่อยๆย่อตัวลงไปครับ อ่าให้รู้สึกตึงที่บริเวณขาทางด้านหลังนะครับรวมไปถึงบริเวณน่องนะครับค้างไว้สิบวินาทีนะครับ สิบอ่าหลังจากนั้นขึ้นมานะครับ อย่างนี้สลับข้างนะครับเอาอีกข้างหนึ่งนะครับเหยียดขาออกมากระดกข้อเท้าขึ้นหลังตั้งตรงไว้แล้วค่อยๆย่อตัวลงไปนะครับ ค้างไว้สิบวินาทีครับ เราจะพบว่าเราจะมีอาการตึงกล้ามเนื้อนี้มากๆเลยนะครับ โอเค เอาอีกสักรอบหนึ่งนะครับเอาให้คลายเลยนะครับเหยียดขาขึ้นมาทางด้านหน้ากระดกข้อเท้าแล้วค่อยๆย่อลงไปครับหลังตรงไว้นะครับ สำหรับคนที่มีกล้ามเนื้อขาทางด้านหลังตึงนะครับก็จะส่งผลทำให้มีแนวแรงที่อัดลูกสะบ้ามาที่ข้อสะบ้ามากขึ้นนะครับดังนั้นเองใครที่มีปัญหานะครับพยายามยืดเหยียดกล้ามเนื้อมันนี้บ่อยๆก็จะช่วยลดแรงที่มาบีบมาอัดที่ข้อสะบ้าได้นะครับ อ่าเปลี่ยนข้างนะครับหลังตรงกระดกข้อเท้าเหยียดขาให้สุดแล้วเราก้มลงไปช้าๆครับ โอเค ต่อไปกล้ามเนื้อมัดที่สองนะครับก็จะเป็นกล้ามเนื้อขาทางด้านข้างรวมถึงกล้ามเนื้อก้นทางด้านข้างนะครับซึ่งกล้ามเนื้อมัดนี้มักจะตึงมากๆนะครับทำให้ดึงลูกสะบ้าให้หลุดออกจากร่องทำให้มีอาการของลูกสะบ้าผิดปกติได้ดังนั้นเองเดี๋ยวเราจะมายืดด้วยวิธีการนั่งตัวตรงนะครับหลังจากนั้นยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาพาดไว้นะครับเอามือวางไว้บนเข่าลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นหลังตรงแล้วค่อยๆย่อลงมานะครับเราจะรู้สึกว่ามีอาการตึงที่บริเวณก้นแล้วก็ขาทางด้านข้างนะครับค้างไว้สิบวินาทีครับ โอเค เป็นไงบ้างครับหลังจากนั้นเราสลับข้างนะครับอ่า ไขว้ขานั่งตัวตรงมือจับไว้บนเข่าค่อยๆย่อหลังตรงไว้ครับให้รู้สึกตึงมากๆที่ก้นด้านข้างและขานะครับค้างไว้สิบวินาทีครับ โอเค เอาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เอาให้คลายเลยนะครับ ให้ลูกสะบ้าของเราแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ไขว้ขาขึ้นมา หลังตรงไว้ครับ มือจับไว้บนเข่าแล้วค่อยๆย่อครับ โห ตึงมากเลยครับ โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไขว้ขาหลังตรง ย่อลงครับ สำหรับกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ เมื่อมีอาการตึงตัวมากๆ ก็จะมีผลต่อแนวแรงในการดึงลูกสะบ้าให้หลุดออกมาทางด้านนอกนะครับทำให้ลูกสะบ้าไม่อยู่ในร่อง ดังนั้นเองในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะเป็นการคลายนะครับ ก็จะส่งผลให้ลูกสะบ้าของเรากลับมามีแนวที่ดีมากขึ้นนะครับโอเค ต่อไปท่าที่สามนะครับ เราจะเริ่มบนเตียงยาวๆนะครับ วิธีการของเรานะครับ อันนี้จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อขาทางด้านข้างและกล้ามเนื้อก้นเช่นเคยนะครับ วิธีการเรานั่งตัวตรงนะครับ หลังจากนั้นเอาขาข้างหนึ่งไขว้ขาอีกข้างหนึ่งลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราใช้มือของเรานะครับ จับที่บริเวณเข่าแล้วดึงเข้าหาหน้าอกนะครับ หลังตรงไว้นะครับ ให้เรารู้สึกตึงที่บริเวณขาทางด้านข้างและก้นนะครับ ค้างไว้สิบวินาทีนะครับ สำหรับกล้ามเนื้อมัดนี้ผมคิดว่ามันมีความสำคัญมากๆ เมื่อมันตึงตัวก็จะส่งผลมากๆต่อข้อสะบ้านะครับ ดังนั้นเองก็อยากให้หมั่นทำ อยากให้ฝึกทำ ทำหลายๆท่าก็จะได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับเราเปลี่ยนข้างนะครับ เอาขาไขว้มา ตั้งหลังตรงไว้ เอามือจับเข่าแล้วกอดมาที่อกนะครับ ให้รู้สึกตึงมากๆที่ขาทางด้านข้างและก็ก้นนะครับ ค้างไว้สิบวินาทีครับ ต่อไปเป็นท่าที่สี่กันแล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะมาสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วยวิธีง่ายๆ แต่ได้ประโยชน์แน่นอน มาเริ่มกันที่การสร้างกล้ามเนื้อมัดแรกนะครับ จะเป็นกล้ามเนื้อขาทางด้านหน้านะครับ วิธีการจะแปลกไปสักเล็กน้อยนะครับ ในการบริหารข้อสะบ้า เราเริ่มจากเหยียดขาออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สมมุติเราจะบริหารข้างซ้ายนะครับ เราค่อยๆเหยียดขาให้ตึงก่อนนะครับ และกระดกข้อเท้าขึ้น ให้เรารู้สึกว่ามีการเกร็งที่บริเวณต้นขาทางด้านหน้านะครับ อ่า เริ่มเกร็งนะครับ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆยกขาขึ้นมานะครับ ค้างไว้ สอง วินาที หนึ่ง สอง แล้วเราวางลงนะครับ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ทำไปด้วยกัน เหยียดเข่าให้ตึง กล้ามเนื้อขาเกร็ง กระดกข้อเท้าขึ้นมา แล้วยกขึ้นครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง ทำช้าๆนะครับ หนึ่ง สอง วาง สอง เหยียดเข่าให้ตึงไว้นะครับ ทำช้าๆได้กล้ามเนื้อมากเลยนะครับ สำหรับการสร้างกล้ามเนื้อหน้าขานะครับ ในวันนี้ก็จะมีลักษณะที่แปลกไปเล็กน้อยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเข่าของเราจะมีการเหยียดตรงตลอดเวลานะครับ ซึ่งอันนี้จะส่งผลดีมากๆในกรณีที่มีปัญหาที่ข้อสะบ้านะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะแตกต่างกับการสร้างกล้ามเนื้อขาทางด้านหน้าแบบทั่วๆไปนะครับ ดังนั้นเองใครที่มีปัญหาข้อสะบ้าก็ลองหันมาออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อขาด้วยวิธีนี้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง วาง โอเค ต่อไปนะครับ สลับข้างกันบ้าง เหยียดเข่าให้ตึง กระดกข้อเท้าขึ้นมา เอาให้หน้าขาเกร็งก่อน แล้วเราค่อยๆยกขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง วาง ถ้าอยากได้กำลังใจเอามือจับหน้าขาก็ได้นะครับ ถ้าหน้าขามีการสั่น มีการเกร็ง แปลว่าเรากำลังสร้างกล้ามเนื้อแล้วนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับ สุดท้ายครับผม สิบ โอเค เก่งมากๆเลยครับ เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อขาของเรา โอ้โห กำลังตึงดีมากๆเลยครับ ต่อไปท่าที่ห้าแล้วนะครับ อันนี้จะต่อเนื่องจากท่าที่แล้ว แต่เราจะมาเน้นที่กล้ามเนื้อทางด้านในมากขึ้น เพื่อดึงลูกสะบ้าของเราให้กลับมาอยู่ในร่องที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับ วิธีการนะครับ นั่งเหยียดขาออกมาเหมือนเดิมเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราค่อยๆดันเข่าลงไปให้ชิดพื้นให้ตึงเหมือนเดิมนะครับให้กล้ามเนื้อหน้าขาของเราทำงาน หลังจากนั้นเราจะค่อยๆบิดออกครับ บิดออก อ่า ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยๆนะครับ ยกขึ้นมา เราจะรู้สึกว่ามีการเกร็งมากๆ ทางกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านในนะครับ บริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อทางด้านในเพื่อดึงลูกสะบ้าของเราให้กลับมาอยู่ในร่องให้มากขึ้นนะครับ อ่า ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ อ่า เหยียดเข่า แบะออก แล้วเราค่อยๆยกขึ้นมาครับหนึ่ง สอง แล้วเราก็วางครับ หนึ่ง สอง สาม เหยียดขาตรงไว้นะครับ กระดกข้อเท้าขึ้น ผมว่ายากอยู่นะครับ ใครทำได้นี่เก่งมากๆเลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ บิดออกยกครับหนึ่งสองสิบโอเค อ่ามือจับขานะครับจะมีการเกร็งที่ดีมากๆเลยนะครับต่อไปเรามาทำอีกข้างหนึ่งนะครับเหยียดเข่าลงไปกระดกข้อเท้าขึ้นแบะขาออกยกขึ้นมาครับหนึ่งสองว้าว กล้ามเนื้อมัดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับจะช่วยสร้างความมั่นคงและจัดแนวแรงที่ถูกต้องให้กับข้อสะบ้านะครับดังนั้นใครที่มีปัญหาเชื่อว่าปัญหาจะดีมากขึ้นนะครับ สุดท้ายครับหนึ่งสองวางสิบโอเค ต่อไปท่าที่หกกันแล้วนะครับท่าที่หกก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อก้นนะครับในการหมุนสะโพกบิดสะโพกออกทางด้านนอกนะครับก็จะเป็นการปรับแนวขาแนวแรงของกล้ามเนื้อนะครับให้ข้อสะบ้าดีมากขึ้นวิธีการนะครับถ้าใครที่มีอุปกรณ์นะครับผมแนะนำให้ใช้ยางยืดที่เป็นวงนะครับสามารถสอด มาที่ขาแล้วเดี๋ยวทำไปพร้อมกันนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่มียางยืดไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมจะแนะนำให้ใช้มือนะครับจับต้านไว้ก็ใช้แรงของเรานะครับเอาเท่าที่ไหวแล้วค่อยๆกางออกมา ลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันทั้งหมดสิบครั้งเลยนะครับใครมียางยืดก็กางออกมาได้เลยหนึ่ง ใครไม่มียางยืดก็ใช้มือนะครับอย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับคนที่มีปัญหาข้อสะบ้าก็มักจะมีกล้ามเนื้อในการบิดสะโพกออกที่อ่อนแรงนะครับดังนั้นเองการฝึกบิดสะโพกออกบ่อยๆการฝึกบริหารบ่อยๆก็จะช่วยให้แนวแรงและแนวขาของเราดีมากขึ้นนะครับ หลังตรงไว้ครับ สิบ โอเคพักก่อนนะครับท่านี้ดีมากๆเลยนะครับใครมีเวลาสามารถทำ สองถึงสาม เซตได้เลยนะครับต่อไปท่าที่เจ็ดแล้วนะครับจะเป็นการกลับมาสร้างกล้ามเนื้อหน้าขาอีกครั้งอาจจะดูเหมือนยากแต่จริงๆไม่ยากนะครับค่อยๆทำไปด้วยกันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับอยากให้ทุกท่านได้ทำวิธีการนะครับเราเริ่มที่การยืนข้างกำแพงนะครับให้มือหนึ่งจับกำแพงให้มั่นคงก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะค่อยๆถอยเท้าออกมาทางด้านหลัง แล้วค่อยๆย่อเข่าทางด้านหน้าลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เข่าไม่เลยปลายเท้านะครับ ย่อลงมาสัก สามสิบถึงสี่สิบ องศาสักเล็กน้อย เอาที่พอกล้ามเนื้อทำงานตึงๆนะครับ โดยท่านี้เราจะสังเกตอยู่ทั้งหมดสองอย่างนะครับ อย่างแรกเราดูที่เข่าของเรานะครับ ทำที่ถูกต้องเข่าจะไม่เลยปลายเท้านะครับ เข่าจะตั้งตรงลักษณะแบบนี้ อย่างที่สองนะครับ เข่าของเราจะชี้ไปทางด้านหน้านะครับ หลายๆครั้งคนที่มีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ เข่ามักจะชี้และก็บิดเข้าทางด้านในแบบนี้ อันนี้แปลว่าอาจจะมีปัญหานะครับ เราต้องพยายาม ต้านไว้ให้เข่าของเราชี้ไปทางด้านหน้าให้มากที่สุด หลังจากนั้นเราย่อ แล้วก็ยืนขึ้นมานะครับ ทำทั้งหมดครั้งละห้าครั้ง ทำไปพร้อมกันนะครับ มือจับกำแพงให้มั่นคง ค่อยๆถอยขา แล้วเราค่อยๆย่อลง หลังจากนั้นยืนขึ้น หนึ่ง จับไว้นะครับ ถอยหลัง แล้วก็ย่อลง ก็ยืนขึ้นนะครับ สอง อ่า เข่าชี้ไปทางด้านหน้านะครับ เข่าไม่เลยปลายเท้า สาม อีกสองครั้งนะครับ ย่อ ยืน สี่ ถอย ย่อเข่า ยืน ห้า โอเค หลังจากนั้นสลับข้างนะครับ ค่อยๆถอยครับ เข่าตรงไว้ ย่อเล็กน้อย แล้วก็ยืนนะครับ หวังว่าท่านี้จะไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไปด้วยกันนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ในคนที่มีอาการสควอตและปวดเข่าบ่อยๆ บางครั้ง เราอาจจะมีแนวขาที่ผิดปกติ รวมถึงเข่าเราบิดเข้าด้านในมากจนเกินไปนะครับ แล้วมีปัญหาที่ข้อสะบ้าได้ ดังนั้นเองท่านี้จะเป็นท่าที่ปลอดภัยมากๆนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านจะทำได้อย่างแน่นอน ห้า เยี่ยมมากๆเลยครับ ต่อไปท่าสุดท้ายแล้วนะครับ ท่านี้อยากให้ทุกคนมาถึงและทำไปด้วยกันนะครับ ไม่ยากจนเกินไปแน่นอน วิธีการนะครับ ใครที่มีอุปกรณ์นะครับ เราหยิบยางยืดของเราขึ้นมา แล้วสวมไปที่ขาได้เลยครับ เวลาสวมยางยืดระวังหกล้มด้วยนะครับ ใครที่นั่งสวมก็จะดีที่สุดนะครับ ส่วนใครที่ไม่มียางยืดไม่เป็นไรนะครับ สามารถทำธรรมดาได้กล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับ มาเริ่มกันที่การยืนก่อนนะครับ หลังจากนั้นหันหน้าเข้าหากำแพงครับ เราจะยืนกางขาไว้นะครับ ให้ขาตรงกับหัวไหล่ของเรานะครับ เอามือจับที่กำแพงหลังตั้งตรง หลังจากนั้นเราย่อเข่าสักเล็กน้อย ย่อไปทางด้านหลังนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราค่อยๆกางขาออกไปทางด้านข้างครับ แล้วขยับขาอีกอันนึงเดินเข้ามาครับ จะเป็นการเดินทางด้านข้างนะครับ โดยการย่อเข่าเล็กน้อย ลองดูนะครับ ค่อยๆย่อก้นลงก่อนนะครับ แล้วค่อยๆเดินกลางครับ แล้วก็หก หนึ่ง สอง สามแล้วเราเดินกลับนะครับ หนึ่ง สอง สาม ทำทั้งหมดสองรอบนะครับทำไปด้วยกันพร้อมแล้วเริ่มครับมือจับกำแพงหลังตั้งตรง ย่อก้นเล็กน้อยกางเข่าไว้เดินครับ ท่านี้ก็เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะครับผมเชื่อว่าท่านี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับใครทำมาถึงจุดนี้แล้วขอชื่นชมว่าทุกท่านเก่งมากๆใครที่ทำไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆฝึกไปด้วยกันรับรองว่าท่านจะทำได้ดีมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นและมีข้อเข่าที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับเอาอีกสักรอบหนึ่งนะครับย่อก้นลงเดินครับ เดินกลับครับ หนึ่ง สอง สามโอเค สุดยอดครับ
สำหรับผู้สูงอายุและผู้มีปัญหาสุขภาพที่สนใจอยากใช้การออกกำลังกายเพื่อการรักษา สามารถติดต่อพวกเราผ่านทางช่องทาง เอ็ม ดี เอส Med Design ฟิตเนสกายภาพกระดูกและข้อเชียงใหม่
เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะมีข้อเข่าและข้อสะบ้าที่แข็งแรงเพื่อใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพที่ดีนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ยากไปง่ายไปทำได้ทำไม่ได้ถ้าไหนติดขัดก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากทุกท่านช่วยแชร์ช่วยส่งต่อไปหาคนที่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งวัยรุ่นที่มีอาการปวดเข่านะครับเชื่อว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยท่านได้มากๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาหนึ่งทุ่มขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขและเราจะฟิตไปด้วยกันแข็งแรงไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
แข็งแรงมีความสุข อยู่ไม่ไกล เราจะไปด้วยกันหมอชวนฟิต ไปจะชอบตั้งใจ